หนูดีมันด้วยจ้า
เฮ้ย
โอ้ยป๋า อะไรเนี่ย เป็นอะไรทำไมเบรกรถแบบอย่างเงี้ย
เฮ้ย มีดูดิ ดูบรรยากาศข้างนอกดิ
เฮ้ย เอ้าป๋าป๋าขับรถมาที่ไหนเนี่ยทำไมดูสิบรรยากาศมันเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ต้นไม้เต็มไปหมดเลยอะ
ปกติอะพอเราเลี้ยวซ้ายใช่ไหมมีมันก็จะเข้าซอยที่มาบ้านเรา
ใช่
แต่เนี่ยป๊าป๊าเลี้ยวเข้ามาปุ๊บ มันก็เป็นแบบนี้เลยอะเหมือนเราอะ
เฮ้ย
ติดอยู่ในกลางป่าอะไรสักอย่างเลย อืมหรือว่า เขาจะมาปลูกต้นไม้ใหม่ตรงแถวปากซอยบ้านเราหรือเปล่า
แล้วมันโตเร็วขนาดนี้
มันอาจจะไปทางนี้แหละเราลองไปดูก่อนกันแล้วกันเนาะ
เฮ้ย เอาไปไปไป
ต้นไม้เยอะขนาดนี้เหรอครับป๊า
ไปป้ารีบไป ดูสิต้นไม้อะมันเยอะน่ากลัวมากเลยอ่ะ
ต้นไม้
ดูต้นนี้ดิขุนเห็นป่ะ
เฮ้ย
มันใหญ่มากเลยอ่ะ
ป๊าแล้วบ้านแล้วบ้านมาจากไหนครับบ้านตรงนู้น
นั่นน่ะสิ
เฮ้ย เฮ้ย มีกระท่อมด้วยอ่ะ ดูดิ
หุย
เฮ้ย
น่ากลัวมาก
ต้นไม้โตเร็วจัง
นั่นน่ะสิคุณ
โอ้ยดูดูต้นนั้นดิมีดู
มีวัดด้วย
โอ้โห
ต้นนั้น
มีวัดด้วย
คุณ
ดูต้นนั้นดิ
คุณดูต้นนั้นสิ
เนี่ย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 
โอ้ยแบบป๋ามันน่ากลัวรีบออกไปดีกว่าป๋า
ใช่ป๊าป๊ารีบออกไปดีกว่า
โอ้โหเด็กๆประสานเสียงแบบนี้ป๊าต้องรีบไปแล้วเร็วๆ
ใช่ ใช่ป๊าป๊ารีบออกไปดีกว่า
เฮ้ย เร็วๆป๋าทำไมขับช้าอย่างเงี้ย ป๊า ป๊ารู้สึกไหมอ่ะ น้องนายรู้สึกไหม
นั่น
ว่าอะไรครับ
มันมีเสียงดังแบบตึง
มันสั่นๆเหมือนมี
ตึง
ตัวอะไรวิ่ง
ตึง
วิ่งตามหลังรถเราหรือเปล่า
รู้สึกอะ Oh no! เฮ้ยแย่แล้วมีตัวอะไรตามเรามาไม่รู้
เฮ้ย จริงหรือเปล่าพี่ดีเฮ้ย
จริง
ต้นไม้ยักษ์มามี
เฮ้ยป๊าป๊าเหมือนเราจะทิ้งห่างไปแล้ว
ใช่แล้วป๊าป๊าขับรถอ่ะมันวิ่งตามป๊าป๊าไม่ทันเลย
อุ้ย
อุ้ย
แต่มันน่ากลัวมากเลยนะเนี่ยมามี
ใช
อยู่ๆเราหล่งมาแถวนี้ได้ไงเนี่ย
นั่นน่ะสิพี่ดีก็ว่าไหมอยู่เฉยๆป๊าป๊าขับรถมาที่นี่ได้ไงเนี่ย
นั่น
แล้วฝนก็ตกด้วยนะป๊าดูสิเอ้าป๊า ต้นไม้นี่ก็ต้นใหญ่เหมือนกันเนี่ยมันจะเหมือนต้นเมื่อกี้หรือเปล่าทำไมมันเป็นต้นไม้เต็มไปหมดเลย
เฮ้ย
ป๊าป๊าป๊ารีบกลับเถอะป๊า
แย่แล้วมันไม่ได้มีตัวเดียว
อุ้ย
อุ้ย
นั่นสิ
มันมาเป็นแก๊งเลยมามีดูดิ
แก๊งปื้มปื้มปฏิปิมหรือเปล่า
ชาลาลาลาชาลา
เฮ้ยหนีกันไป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 
ไปไหนล่ะป๊า
เร็วเร็ว มาแล้วมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
เฮ้ยเออเออ คำนี้มันจะเหนื่อยแล้วมีเนี่ยมีมี เนี่ยเสียงหลงหมดแล้วเนี่ย
อุ้ยใช่แล้วใช่ไหมพี่ดีขับวนไป่วนมาไม่ถึงบ้านสักที
ใช
เนี่ยมันกลับมาทางเดิมอีกแล้วเนี่ยมีถนนเส้นนี้ป้าจำได้
นั่นน่ะสิ
ป๊าป๊าหนูจำได้มันมีถนนทางหนึ่งอ่ะที่ป๊าไม่ได้เลี้ยวไปอ่ะ เนี่ยมันจะมีทางหนึ่งเนี่ยเขาให้เลี้ยวซ้ายกับเลี้ยว กับตรงไปข้างหน้าป๊าป๊าเลือกเลี้ยวซ้ายแต่มันต้องตรงไปข้างหน้า
เหรอ
จริงเหรอถ้างั้นเราตรงไปอีกนิดดีไหม
เออตรงไปอีกนิดนึงก็ได้ไปอีกนิดนึง
ตรงไปตรงไปอีกนิดนึงตรงไปอีกนิดนึง
เฮ้ยป๊าป๊า มันแสงอะไรอ่ะ
นั่นน่ะสิพี่ดีอุ้ยแสงอะไรอ่ะ เฮ้ยหรือว่ามันจะเป็น อุโมงค์อุโมงค์ทะลุมิติหรือเปล่า
เฮ้ย
เฮ้ย
ใช่ใช่พี่ดีเราเคยเจออยู่คลิปหนึ่งอะที่ว่ามีอุโมงค์ทะลุมิติแล้วก็วาร์ปไปที่ที่เราอยากไปเลย เฮ้ยลองไหมลองไหม
เราว่าไปเซเว่นไหม
เอาเอาอย่างนั้นเลยไหมเอางั้นเลยเนาะเอาถ้างั้น
เอางั้นแหละป๊า
ถ้างั้นไปเลยเนาะอุ้ย
ไปเลยป๊า อู้ จับไว้จับไว้
อ่า
เฮ้ย ป้า
เฮ้ย เฮ้ย
ที่นี่ที่ไหนเนี่ยรถเต็มเลยไม่มีต้นไม้เลยเนี่ย
เฮ้ย
ที
เฮ้ยมันมาโผล่ที่นี่
่ ที่เชเว่น
มันเป็นประตูทะลุมิติจริงๆด้วย
ที่เชเว่น
นั่นน่ะสิ
ที่เชเว่นโรงเรียนพี่นาย
เฮ้ย
จริงป่ะ เฮ้ยเหมือนเราเคยมา
อุ้ย
ใช่ป่ะ
ใช่ใช่ถ้างั้นลงไปดูดีกว่าป๊าป๊า
ใช่ที่
สำเร็จ เฮ้ยนี่มันเซเว่นนี่นะพี่ดี นี่ไงป๊าป๊าจำได้ นี่ไง
เฮ้ยจริงๆด้วย
เฮ้ย
ป้ายเซเว่น
เฮ้ย
โอ้โห
เชเว่นของพี่นาย
และเนี่ยทุกคนรถเต็มไปหมดเลยอ่ะ แสดงว่าพี่ดีแสดงว่าเราน่าจะรอดจากเจ้าปื้มปื้มปัตตพิมพ์แล้วแหละ
โรงเรียนพี่นายตอนเก่าโรงเรียนพี่นายตอนเก่า
ใช่แล้วตรงนั้นก็ เค เอฟ ซี ขุน
เป็นโรงเรียนพี่นายตอนเก่าตอนนู้นด้วย
โอเค ขุนขุนอยากกินอะไรในเซเว่นไหม ไปถ้าอย่างนั้นน่ะเราไปหาอะไรอร่อยกินในเซเว่นดีกว่า เราอยู่ตรงนั้นแล้วก็ลงมาโผล่ตรงนี้ได้ไงป๊า
เสียเงินเลยอ่ะ ขนม
เราวาร์ปมาเซเว่นเนี่ยพี่ดีดูสิได้กินไอติมด้วยอ่ะโหเป็นไงอร่อยไหมพี่ดี
อร่อยมาก
อร่อยมากของพี่ดีเป็นไอศครีมไมโล ของคุณเขาเป็นอะไรครับ ไอศครีมพาวเดอร์บ๊อบใช่ไหม ของพี่นายเป็นอะไรเอ่ยโอ้โห
ช็อกโกแลตครับ
ทุกคนของพี่นายมีไส้
ช็อกโกแลตสีขาวแล้วก็
มีไส้ช็อกโกแลตด้วยอ่ะอยู่ข้างในอ่ะ อืม
มีควันด้วยมี
ไหนลองกัดดูสิเยิ้มไหม อือหืออือหือเป็นไง
อันนี้เป็นแบบแข็งไส้เป็นแบบมีมีควันด้วย
โอ้โห
มีควันด้วย
ของหนูมีอะไรด้วย
มีควัน
มีควัน
อ๋อมีควันด้วยโอเคมันเย็นนะทุกคนโอเคนะสำหรับคลิปนี้นะเราก็รอดปลอดภัยจากเจ้าปื้มปื้มปัตตพิมพ์แล้วสำหรับคลิปนี้เราก็ต้องขอตัวลาแล้วนะคะเดี๋ยวจะให้เด็กๆไปกินไอศครีมก่อน
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเราในคลิปต่อไปด้วยนะคะก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่องหนูดีทีวี ช่องออนไลน์ช็อต คุณข่าวชีวี
แล้วก็หนูดีเกมเมอร์ด้วยนะคะคลิปนี้
ครัวปลาอาติดตามนะคะ
ไปแล้วนะบ๊ายบาย
ติดตามดีๆนะคะครัวปลาอา